รุ่นนี้ขี่ร้อยเกมอะ
เออไม่ใช่เกมกด
ไม่รู้ที่บ้านมีใช้ดูดน้ำ
นั่นกระติก
ฮัลโหลใครรับสาย จิมพูด จิมจุ๋มจิมไม่สัตว์ จิมเฮียอะไรพูดได้ จุ๋มจิม
เรียกเต็มๆสิบอกมัน
ไอสัตว์เอ้ยกรุงเทพไม่ไหนแม่งบอกพูดได้เหรอจิมวะ แม่อยู่อ่ะ แม่อยู่บ้านน้าชวนเหรอ
เฮ้ย
ให้ไปตามให้หน่อยเลย
ชวนนายกเหรอ
น้าชวนข้างบ้านกู ให้ไปตามให้หน่อย ไม่ได้ไม่ได้บอกกับมึงไม่ได้ไม่ได้ ฝากใครไม่ได้เลยต้องพูดกับแม่
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียกแม่มา
เรื่อง
เดินให้หน่อยเด้โถ่เอ้ยเวลากูกลับบ้านนอกกูให้ตังค์มึงมั่ง
เฮ้ย ให้เขาเดินมาไหนวะเนี่ย
ไปตามแม่มา บอกธุระด่วน
เออเออ
ฝากใครไม่ได้ฝากใครไม่ได้ต้องพูดกับแม่
เออก็
แม่แม่ไหนวะน่ะ
แม่กูได้สัตว์ กูเกิดไม่เหมือนมึงนี่ขุด
มึงก็อย่าไปพูดสิ ให้มันไปตาม
อ๋อแม่เหรอ
เออมาพอดี
สวัสดีจ้าคิดถึงตอนเนี้ย
เนี่ยสำคัญอ่ะ